โอ้ยังตกอยู่เลยฝน ตึงเปี้ยสุด
ตรงนี้
ๆไหวไหมพ่อ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วครึ่งทางแล้วลูก
โอ้โห เรามีเพื่อนร่วมทางอยู่นะ
ของเรานี่คันละ5 ล้านนะมอไซค์นี่20,000 30,000เลยนะ มอไซค์ยาวแล้วอ่ะ
มันน่าจะชนท้องเครื่อง พ่อรู้เรื่องรถไหม ถ้าน้ำโดนท้องเครื่องนี่เป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
เออพ่อเป็นนั่นใช่ไหมจบนั่นมา
ไม่รู้เดา
เนาะ น้ำไม่เข้าห้องเครื่องไม่น่าเป็นไรมั้ง
ใช่ไหม ห้องเครื่องหรืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยปกติเวลาเขาผลิตเขาจะ มีกันน้ำอยู่แล้วมันนาฬิกาน้ำเข้าไม่ได้
แต่ถ้าน้ำมันอยู่อย่างนี้เหรอว่ามันก็น่าจะเข้าได้นะ
เข้าได้ไหม
ผมพ่อแล้ววงเวียนมัน ต่ำลงไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ต่ำสูง เวียนจะสูงนิดนึง
เออจริงด้วย โอ้
แต่เข้าซอยเราได้บอกว่า
ไอเดียดีอ่ะผมว่ากลับยังทันนะ
กลับทำไม
แต่เพิ่งออกมาจากศูนย์แล้วนะ เพิ่งได้ใช้ ดู
นี่มันสูงขึ้นแล้วเนี่ย
อันนี้มันถนนเมนไง
เออ
ครับในบ้านก็มีน้ำหลุดเข้าไป แบบตึง ตรึงตรึงเลย
นี่ไงเพื่อนเรา
น้ำเปล่าน่ะ
ไม่ใช่ MPC
อืม
ไม่มีใครกล้าเข้าเลยนอกจากพ่อ
สุดยอดมาก ผมว่าอ่ะ
คือไม่รู้อีโนอีเนกับสุดยอดมากเนี่ยมันตรงกันข้ามกันเลย <laughs> คือไม่รู้ภาษีภาษา
เดี๋ยวผมส่งคลิปนี้ให้แม่ดูด้วย ส่งเลย กลัวอะไรอย่าได้กลัว
คือไม่รู้ภาษีภาษากับกล้ามากเนี่ยคือ ไม่รู้อันไหนแล้ว
พ่อผ่อนหมดยังพ่อคะเนี่ย
เหลือปีหนึ่ง
ซื้อใหม่ จบเลยง่ายๆเฮ้ย
มันมีประกัน
อ่ะเดี๋ยวนะประกันอย่างนี้เขาคุ้มครองเหรอ
คุ้มครอง เสียก็ซ่อม
ไม่ ถ้าเราจงจะทำเครื่องพังก็นั่นไม่ใช่เหรอ
เขาก็บอกอย่าจงใจเลยเขาบอกอยู่ๆฝนก็ตกมาแล้วออกไม่ทัน ใช่ไหมเขาไม่รู้หรอกว่าเราจะออก
พ่อโดนประกันฟาดหน้าก็แย่นะ ก็แย่แล้วนี่ โอ้ย เออปลาคาพ่ออ๋อพ่อปิดนี่อยู่ใช่ปะ
มันไม่ถึงมาค้าพ่อหรอก
ไม่ฝนมันตกโดนปลาคาร์ฟน้ำมันจะขึ้นหรือ
คือเส้นบางๆระหว่างไม่รู้อีโนอีเนกับ
โอ้
ใจถึงนรกนี้
อืม
คืออะไรนะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
โอ้ยถังขยะ
นี่ไงถึงแล้ว
โอ HD อ่าพ่อจะเลี้ยวเข้าไปยังไงมาทางเนี้ย
ไม่ เดี๋ยวได้ก็โยกเอาไงเหมือนเดิม
เฮ้ยเอ้ยแต่ข้างในแห้งมากเลยนะ
ดีเนี่ยแหละรถมันแพงเพราะมันลุยน้ำได้
ใช่ บีโอ้บีเอ็มมันไม่ใช่ตั้งแต่เอามาเมืองร้อนแล้วนะ
ก็ทำมาเพื่อให้มันลุยน้ำได้ราคาถึงจะแพง
นี่ไงว่าถ้าพ่อเปิดไว้ โอ้ยสูงมากพ่อ <laughs> We the best
ไปขยายเก้าอี้ให้หน่อยดิ
ว่าอยู่ไหน
ไปขยายประตูให้หน่อยเร็ว
อ๋อเอาตอน
เดี๋ยวพ่อไปส่งก่อนเดี๋ยวพ่อขึ้นไปส่งก่อน
ได้ได้